Where we go today? Good morning. <laughs> Thailand. We go to uh, Kalmar. We go to the town. Mm. Town is a small village. It's <laughs> same, not the same like Stockholm, where Nein. I come from. <laughs> it's some the city. But the, the city in Konkan very ja. <laughs> much. Monga, very big. big. Yes. Ah. Yes. แกี่เหอเยอยูนี่ลดไลคือกันนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ต้รถห่างไปค่ะทุกคนไปเที่ยวในเมืองกันนะคะยอนย่อตอนี้เราจูงส์ไ I t ีเ n อะทาริกา t วอ s นด์เรื่องวันเดย์ Okay, Kevin. ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเสื้อเสื้อผ้าเด็กอ้อนนะคะก็จะเอาไปให้หลานน้อยพญายญกษ์ลังนะคะอากาศดีมากเลยค่ะทุกคนัวรุนก็จะนั่งเพลินไปรุนไปรุนะะอากาศดีๆแบบนี้คนก็จะออกมาถีบจัก,กรยานนะคะดเ Strawberry. Star, strawberry. They call strawberry. You, they do? Yeah, strawberry. Uh -huh. it's, uh, because they don't have before. No. Nah, I think it's uh, English name. Strawberry. Oh, uh English -huh. strawberry. Strawberry field forever. This <laughs> is a song with uh, John Lennon. John Lennon. Yeah. Okay. He make in New York, Central Park. He makes a uh, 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 small garden it's Aha. it that we call for uh, uh, strawberry strawberry feed mm -hmm. for everybody where is the call? where is our car i don't know there another car <laughs> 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 ดูยุท e ี่ทำงานนะคะก็สทรงมหาทยที่ทำงานนะคะประคาศบัดนี้เขากลับบ้านกันนะคะเมื่อนี้นะอากาศก็จะรู้สึกจะ้อนนะคะตอนกลางวันเลยเป็นกระหายน้ายุ่ตลอดเลยนะคะ โอเคโอเคไอแคนจะเทค stone ไอคนเทค stone from the first เทคเอาไว้ s t o n คเขาจะเปิดกล่องพัสดุนะคะที่ควาเป็นลาภที่ทำงานนะคะได้สร้งซื้อ น้ำหอมแล้วก็ทุกคนตะกรอนใอยก็จะใส่คองดีพอนะคะ,ะแล้วหลังจากนั้น่คยกลับไปเมืองไทยนะคะก็เลยซื้อของอจากเมืองไทยมาใส่นะคะของถูกๆมันก็เบิดไแต่ก็ทุกคนพอซื้อมาแค่ซองอันนะคะก็เลยส้างซื้อจริงๆแล้วก็เหลือยุ่เครื่องขวด,ด่ิ๋วะค่ะเป็นคนน,น้อยๆเป็นลูกกิ้งนะคะที่ซื้อมาจากเมืองไทย นี่ยะค่ะยี่ห้อน,นี้นะคะเหมอนที่ทํางานเขาใส่กันนะคะเราใส่ยี่ห้อน,นี้แต่ว่าข่เลือกกินนี้นะคะราคาก็เบิ้งค่ะทุกคนบึงบ้ง <c oughs> บึ้งค่ะเบึ้งด้วยค่ะทุกคน ปวดแม่ห้าสิบมิลมลิกร,รมัมเดี๋ยวนะคะคอยจะลองเบิ่งก่อนว่ามันหอมหรือเปล่าเนี่ยนะคะคือยีอหอ่ห้อเนี่ยนะคะคอยอ่านเบาออกคลายออนะคะคลายคลายออคลายยานั่นแหละค่ะภาษาสวีเดนขาเอิ้นคลายยาหอมก่ะทุกคนหอมแบบ รองนะคะหอมแบบเข้มนะคะอาจจะมอสำรสหรับปลาตะว่าหอมนะคะทุกคนน่แหละยี่ห้อน,นี้นะคะนะคะก็จะเป็นคนที่ขาดน้าหอมอะไรนะคะเพราะว่าน้าหอมเแล้วก็จะแยดให้ห้ามให้ความเสื่อมหมันได้ตัวเองนะคะถ้าบราใส่น้าหอมอจังค่อยนี่ก็เหยงา้นอยู่ในครัวนะคะเพราะว่าจะเป็นเวลาที่อบ เนื้อหรืออบอยางบางทีมันอาจจะมีะกลิ่นติดน้ำพรมติดนั้นเสี่ยผ่านนะคะแต่ว่าถ้าเขามีน้ำหอมนะคะกลิ่นนั้นมันก็จะ,จะจะจืดจางมันก็จะบอกใครมีบอกใครได้ก,กินนะคะนี่ยะ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เขาใส่น้ำหอมบาว่าเขาจะไปะยางไปใส่เองซีนนะคะ,ะเขาก็มีความเสือเ่อมบ่นในตัวเองนะคะว่าเขาม่ามีกินตัวนะคะ ตามจริงแล้วนะค่อยเป็นคนที่กินตัวบอครยมีนะคะ่ะแต่ว่าถ่ายอยู่เมืองไทยนะ่ะอาจจะมีเพราะว่าอากาศมันฮอนนะคะ,ะแต่ว่ากับบอครยมีนะคะ่ะเพราะว่าในครอบครัวบอครเป็นคนมีกินตัวนะคะเพราะว่าบอครมีเงื่อนะคะทุกคนนี่แหละคะ่ะหอมหอมนะคะหอ,หอมแบบสตรองอะคะทุกคน <laughs> กอน ไปตั้งกาแฟไว้นะคะเพราะว่าเมือนี้่พญหญ่ฝรังให้เพื่อนบ้านมาตัดหญ้าให้นะคะกะเติมน้ำมันให้เพื่อนแล้วกะให้เงินเพื่อนนิดน้อยนะคะเพื่อนอะอยากได้ดอกเพื่อนอะบอกว่าเติมน้ำมันให้ซื้อกัเพราะเพราะว่าเพื่อนกับตาของเพื่อนน้ำนะคะแต่ว่าอะไข่เก่งใจเพื่อนนะคะคข่กันเลยให้ค่าแรงเพื่อนน้ำนะคะเมื่อนี้เพื่อนบ้านมาตัดหญ้าให้นะคะ แต่ว่ายังบ่เสร็จดอกยังอีกวหลายนะคะแต่ว่าฟังทั้งนี้นะก็จะเสร็จแล้วนี่ค่ะฟังนี้ก็จะตัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนบ้านทั้งนี้แหละค่ะแล้วก็อยู่คนเดียวนะค่ะแล้วมีแฟนอยู่นะคะแต่ว่าแฟนแล้วนะอยู่ในเมืองอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะเดือนละเทือสองเทือนนะคะเพื่อนก็จะ คอยมานะคะทุกคนเพื่อนก็อ,อยู่น้ากันแบบที่ว่าเป็นเพื่อนคอยปรึกษาหาหรือการที่ซื้อนะคะบอมแมนแบบครูชีวิตที่อยู่น้ากันตลอดเวลานะคะทุกคนเบ่งอดอกแพร่รอนนะคะตอนนี้กบาลเต็มต้นแล้วนะคะแพร่รอนต้นนี้นะมันเถานะคะเวลามันเป็นหมากมันก็จะ อ่าใครได้กินหรอกคะ่ะก็จะมีอาเพิงมิแมงอ่าเฮ็ดไห่เน่เาเฮ็ดไทยล่วงทิมนะคะทุกคนแต่ว่าปีแรกๆม้าได้กินอยู่ค่ะอ่าปีที่สองที่สามม้ากับบใครยได้กินหวานหวานเลยคะ่ะต้นนั่นก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะแอปเปิลก็เหมือนกันแอปเปิลก็จะ เป็นแมงนะคะเพราะเป็นหมากแล้วก็จะมีเผิงมีแมงเขามากินแล้วก็โลนถิ่มนะคะทุกคนดูนะคะดอกก็ะสวยสวยนะคะดอกแอปเปิ้ลจะเบิ้งใกล้ๆค่ะเบิ้งนะคะทุกคนงามอีหลีเบิ้งนะคะคนสวยไหมคะ บรรยากาศดีดีนะคะตอนนี้ก็ซีมองแหลงแล้วนะคะแต่ว่ากับฮ่อนแล้วล่ะคะ่ะแต่ว่าตอนเพื่งตอนที่อยู่ในเมืองนะคะจะห่อนมากเลยจนพญายแล้วอ่าอ่าเธอสตีแบบว่ากระหายน้ำสินะคะเมือ่อใดก็พระทุกคนอ่าทายเบิ้งแต่รอบรอบบ้านนะคะบ่ไดดไปทั้งใดบ่ได้ออกไปยางทั้งพุ่นนะคะ ต้นน่ะชิวลิปที่หมูไอ้ที่ควางกินน่ะบางต้นกับขึ้นดอกบางต้นกับบ่ขื่นดอกกับ่ออกดอกนะคะทุกคนรอบเพิ่งปีหน่าตอนที่คอยอยู่ในเมืองกับพญัยนะคะเพื่อนคอยค้นจีนนะคะ ทรมาหาข่อยว่าให้ไปกินข่ามืออื่นนะคะทุกคนแม่ข่อยบอทํางานกับมากินเข่าแน่ว่าเั้นคะ่ะที่ข่อยบออยากไปทํางานกับพราว่ามีคนมาทํางานอยู่หันนะคะก็ปีที่แล้วนั่นแหละค่ะปีที่แล้วข่อยก็ไปแค่สองมือนะคะข่อยบออยากที่จะ ไปนั่งเอาเงินเพื่อนนะคะเบาๆาความซื้อเลยนะคะบางคนว่าข่อยว่าอยากได้เงินแต่ว่าถ้าหอาไปทํางานแต่มีงานนหน่อยใหย้เขาทํานะคะแล้วมันก็สิเป็นการเอาเปรียบเพื่อนนะคะ,ะบางคนอาจจะคิดว่านันตัวสบายคือพอไปโลดบริหาททำงานหลายได้เงินนะคะแต่ว่าข่อยว่าคิดยังสั้นนะคะถ้าเขาบริหาททำงานหลายเขาเอาเงินเขามันก็นนาเกียรติ บางคนอาจจะคิดว่าการสร้างกระยาเอาหลายตัวยังสี่กับนี้นะคะาบ่าเอาลายถับไปบ่เอาลายยังสี่มันกัดไปเสียน้ํามันที่มังซี่นะคะทุกคนตัดสินใจบ่ไปซะดีกว่านะคะเพื่อที่จะบาอยากให้เป็นการ่าไปเราเราบ่ทำงานมันก็นเกิดความละอายใจเรา่า เอาหน่อยยังส่เขาไปเขากับบุคุมค่าที่จะไปยังส่นะคะเพราะว่าเขาเอาเวลาตรงนั้นอะ่ะมาดูแลบ้านทาความสะอาดบ้านหรือเฮ็ดอีกอย่างอยู่บ้านดีกว่านะคะแล้วกับว่าอยากที่จะ,ะเป็นปัญหาภายลังนะคะ่ะทุกคนนี่แหละแล้วเพื่อนคอยก็เลยบอกว่าให้มากินเข่ามืออื่นสั้นค่ะแต่ว่ากับบรูน่ะคะ่พะพ่อยายน่ะแล้ว แบบมือวันจันทพญายที่จะมาขูดยาน่ะค่ะเพื่อนว่าจะมาวันจันรหลังเที่ยงวันสัน,นะค่ะแล้วพญายจะต้องอมา่งหัวออกให้เพื่อนนะคะมืออื่นอ,อาจจะบร่ได้ไป <c oughs> <c oughs> นี่แหละค่ะปัญหาแต่ว่าขขอยยังพัได้รับปากเพื่อนนะคะว่าจะไปหรือเปล่าะนะคะแต่ว่าก็ว่าขั้นขั้นไดไปก็จะส่งขอความไปบอกขั้นบ่ได้ไปก็จะส่งขอความไปบอกนะคะนั่นแหละ การทางานอยู่ประเทศสวีเดนถ้าเขามีเพื่อนที่จริงใจต่อกันเขาจะไปเอารัดเอาเปียบเขาบได้เรารค่ะทุกคนอันนี้มันเป็นความคิดของคอยนะคะคอยก็จะประหยัดแค่แบงสั้นกับเพื่อนนะคะปีที่แล้วนะเพื่อนคอยว่าห้มาทุกทุกเสาทุกทิตย์แต่คอยไปสองข้างแล้วคอยเห็นว่าการไปทํางานโดยที่งานบลายนะคะทุกคนเราก็เอาเงินเพื่อนมานะคะมันก็เป็น บระยุติธรรมสำหรับเพื่อนนะคะเป็นการเอาเปรียบเพื่อน่ะก็เลยเอาไปซะดีกว่าอย่างสี่นะคะหายคนที่เพื่อนเขาจ้างมาจ่ายเงินเต็มๆนะทำงานให้เขาทำงานเต็มที่เังสินะคะทุกคนไปคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าสามีของเพื่อนก็บอกว่าอยากให้ค่อยไปในช่วงตอนซ้ำเมร์นะคะซ้ำเมร์วันซ้ํเมร์เขาเอินยังกับ มิดมิดสมมานะคะยูนี่เขาเอิ้มิดสมมานะคะอยากให้ข่อยไปจากเมื่อสอง,มอสงเมือว่าสร้างกรเบิ้งเหตุการณ์ก็น,นะคะถ้าเขาเขาอ่า,อาลูกค้าลายงี่นะ่อยก็จะไปอยู่แต่ว่าก็ไม่รับปากเขาละคะ <S <S ่ะเวลาบอกยูนี่ไม่อยากได้เงินเนี่ยค่ะอยากได้อยู่แต่ว่าไ่าอยากเอาเปรียบมูสซื้อนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่พญายกับข่อยได้ไปเบื้องไม่อยู่บ้านอาของอคนไทยนะคะตอนนี้พญายกยกเลิกแล้วเบาเอานะคะเพราะว่า,ามีปัญหานะคะทุกคนปัญหาการมีอยู่ว่าตอนแรกนะพญาย์นะคุยกับคนสวีเดนนะคะแล้วคนสวีเดนกนะะ็บอกขายไม่นะคะแต่พญายบรูว้ว่าไม่นั่นนะเป็นของคนไทยนะคะ แล้วพอไปฮอดแล้วทังสี่นะคะ,ะพญายกลับไปครอบประตูไปอ,อยากรู้ว่าจะมาเอาไม้มันจะเบิ่งไม้ทังสี่นะคะทุกคนแล้วแกน่ะก็ออกมาดานะคะออกมาดาว่ามารบกวนทั้งทั้งที่บอกกันพญยายกับวาลาโบรูเนาะได้คุยกับค้นสวิสคอยบอกว่าจะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงคือไข่ไข่กับว่าผู้หญิงไทยน่ะ เอาไม้นี่ให้เพื่อนบ้านนะคะแล้วเพื่อนบ้านน่ะก็เลยหาคนไปซื้อนะคะพอดีพญายได้ไปซื้อแล้วพอไปแล้วพญายก็บ,บรรู้นะคะว่าไม่นะ่ะอยู่บ้านของผู้หญิงไทยนะคะทุกคนแล้วเลยไปคอประตูไปกับข่อยนี่แหละตอนนั้นข่อยอยุ่ในรถนะคะนั่นแหละคะ่ะแล้วเอาไปอามาผลสุดท้ายอ่าคนไทยนั่นกับเพื่อนบ้านเขานะ่ะผิดกันทะเลาะกันนะคะข่อยก็เลยกับพญายก็เลยมาคิดว่า บ่เอาดีกว่างสินะคะเขาจะ,ะไปเอาเวลาเจ้าไปเรื่อยไปยังเขากระสีเห็นนังซันซี่ค่อยว่างสินะคะอาจจะมาบอ,อกรกะทบกับเท้านางซันซี่ค่อยกบแปลงสิแล้วก็เลยตัดสินใจบ่ไปเอานะคะพอเราบอกว่าบ่เอาแล้วคนไทยก็โกรธเราหนะะ่อยค่ะนทุกคน <c oughs> เราว่าเราไม่อยากมีปัญหานะคะท่านมองใดมีปัญหาสิแล้วก็จะหลีกเลี่ยงปัญหานะคะบ่อยาก สร้างปัญหาให้ตัวเองเดือดร้อนนั่งซีนะคะนี่แหละคะ่ะการที่เขาได้คุยกันกับไพโดยตรงนะคะเขากับบรลลูนะคะ่ะว่าเขานะ่ะคิดจังไดนะคะยูยูยูไปครอบประตูเขาโดยที่พญ่กับบรลลูว่าบ้านหลังนั้นนะเป็นเจ้าของไม่นะคะเพราะว่าค้นสวิตเด่นนะบารายบอกว่าไม่น,นั่นเป็นของคนไทยนะคะนั่นแหละคะ่ะค่ะกเล่ The ็เลยไปได้พากันไปเอาไม้นะคะแต่ว่าเพื่อนบางก็เลยสร้างซื้อไม้ให้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะขนมาเมื่อใดนะคะอ๋ออ๋อยกคันทออยกคันทอทีเด้อ๋อยกขันสิตาขันสิตาเนสิตาเมี่อวานเน่ เอากาแฟให้เพื่อนอีกก่อนค่ะทุกคน